สวัสดีครับสำหรับบอท Rebalance ตัวใหม่สำหรับปี 2022 ก็มีปรับเปลี่ยนค่อนข้าง ก็ไม่ได้เยอะมากครับ คือหลักการทำงานยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ผมปรับ ตัวโครงของโค้ดใหม่นะครับ ก็คือจากเดิมที่เราเอาทุกอย่างไปยัดไว้ในไฟล์ main ไฟล์เดียวถูกไหมครับ อันนี้เราก็จะมีเปลี่ยนแปลงก็คือเราจะแยกเป็นแต่ละโมดูลออกมาว่า แต่ละไฟล์เนี่ยใช้ทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันทีละไฟล์ก็ได้ครับ อย่างตัวไฟล์ account เนี่ยคือจริงๆก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นแค่เอาไว้เรียกตัวของ exchange ขึ้นมาว่าเราจะใช้ exchange ตัวไหนนะครับ อย่าง ในปัจจุบันเนี่ยเราใช้ตัว CCXT เพื่อดึงตัว exchange FTX มา มันก็จะเป็น FTX แบบนี้ ทีเนี้ยทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับ ก็คือพอสมมุติถ้าเราทำแบบนี้ต่อไปสมมุติเราจะทำ exchange อื่นมันก็ง่ายแล้ว แล้วก็มาไล่เปลี่ยนตัว exchange ว่าสมมติเราจะใช้ Binance ก็มาเปลี่ยน exchange ตรงนี้ให้เป็น Binance ถูกปะครับ คือ CCXT support ตัวไหนบ้าง ก็สามารถดึงมาใช้ได้เลย อันนี้คือวิธีที่ง่าย ส่วน ถ้าเกิดบาง exchange ไม่มี CCXT support เนี่ย เราก็สามารถที่จะมาทำเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นAPI request ในตัวไฟล์ account นี้ก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ไฟล์ต่อไป อันนี้เป็นไฟล์ที่ยังอยู่เหมือนเดิมนะก็คือไฟล์เป็นไฟล์ config.json อ๋อลืมไปจริงๆต้องพูดถึง อันนี้ด้วยว่าคือก็เหมือนเดิมนะครับ เวลาเราเรียกใช้ค่า setting ต่างๆของบอทเนี่ย มันจะอยู่ในไฟล์ ไฟล์ .json ไฟล์ config.json นะครับ ก็คือมันก็จะมี เราก็จะ read config อย่างนี้เลย ไม่ต้องไปทำเป็นไฟล์ config นะครับ พอเสร็จแล้ว ก็มาดูตัวไฟล์ ไฟล์ config.json นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ อาจจะมีเปลี่ยนชื่อตัวแปรนิดหน่อย แต่ที่เหลือก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือมี API key API secret เหมือนเดิม แล้วก็ sub account อย่างตรงนี้ครับ สมมุติถ้าเกิด exchange ไหนไม่มี sub account ตัวเราไม่ได้เรียกไปใช้ในไฟล์ account.py นี่ใช่ไหมฮะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ก็คือลบออก ลบตัว sub account นี้ออกได้เลย ส่วน bot name อันนี้ก็คือเอาไว้ตั้งชื่อนะครับ บางที sub account เราอยากจะตั้งยากๆหน่อย แต่ว่า bot name เราอยากจะใช้สำหรับบอกอย่างเรา rebalance อะไรอยู่หรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็คือมันก็จะเป็นชื่อบอทครับ แล้วก็ pair เหมือนเดิมครับก็คือ pair ก็ใส่ชื่อว่าเราจะเทรดคู่ไหน แล้วก็สมมุติถ้าเกิดเป็นเทรดอย่างเทรด spot เนี่ย เราก็ต้องใส่ asset name ว่า เอ้ย พอสมมุติเรา rebalance spell USD เนี่ย โทเค็นที่อยู่ในกระเป๋า ใน wallet ของเรามันก็จะเป็น spell ถูกไหมครับ ก็ ใส่ตามนี้ได้เลย แล้วก็ quote currency ก็คือสำหรับอันนี้ก็คือทำมารองรับสำหรับใครที่อยากเทรดคู่อื่น เป็นคู่อาจจะมี spell BTC ผมไม่แน่ใจนะครับ มีเป็น spell USDT อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเป็นคู่ที่เป็น quote อื่น ก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ได้ แล้วก็ rebalance target value เหมือนเดิมครับ คือเราอยากให้มัน fix rebalance อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ rebalance ขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเป็น rebalance minimum range ไฟล์ต่อไปไฟล์ database นะครับ ไฟล์ database ก็เหมือนเดิมครับ คือเราจะใช้วิธีการเรียกจากไฟล์ account มานะครับ พวกเขาเรียกอะไรอะพวก setting ต่างๆ ของตัว exchange นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ก็อย่างที่บอกนะครับ ต่อไปสมมุติถ้าเกิดเราเปลี่ยน exchange เนี่ยมันก็ง่ายแล้ว เพราะเราใช้exchange ตรงนี้เลยเวลาเราเรียกมันก็สามารถที่จะเป็นโบรกไหนก็ได้นะครับ แต่นิดนึงนะครับ สมมุติถ้าเกิดเป็นสมมุติถ้าเกิดเราดึง สมมุติถ้าไม่ใช่ FTX เนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าไอตัว trade history เนี่ยมันออกมาเป็นไฟล์ลักษณะยังไงนะครับ อาจจะต้องมาเปลี่ยนตรงแถวๆนี้หน่อยนึง ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตให้นะครับ ก็คือต่อไปตอนนี้ FTX มันค่อนข้างอยู่ตัวแล้วแหละ น่าจะเสร็จค่อนข้างเกือบสมบูรณ์แล้ว ต่อไปก็คงไปเริ่มทำของเป็นตัว Exchange อื่นนะครับ ต่อมาก็คือก็ไฟล์ที่เหลือจะคล้ายๆเดิมนะครับ ก็ผมคงไม่ได้อธิบายละเอียดนะครับ แค่มาบอกว่าเออไฟล์นี้ไว้ทำอะไรเฉยส่วนอธิบายละเอียดก็เดี๋ยวอาจจะทำเป็นวิดีโอขึ้นมาแยกอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปอันนี้ไฟล์ indicator ก็เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะครับสำหรับตัวที่เป็น spot ธรรมดา ที่เพิ่มมาก็คือจะเป็น log.txt นะครับ คือเราจะเพิ่มให้บอทมัน log ไว้หน่อยว่าเออมันเจอ error อะไร บอทเริ่มตอนไหนเจอ error อะไร ทำไมบอทถึงหยุดถึงมีปัญหาอะไรอย่างนี้มันก็จะ log เป็นไฟล์ text ไว้นะครับ ไฟล์ main เดี๋ยวขอข้ามไปดูไฟล์ trading ก่อนแล้วกันครับ ไฟล์ trading ก็เป็นมันจะเป็นรวมคำสั่งที่เกี่ยวกับการเทรด เช่นพวก get time get price เรียกราคาเพื่อเอามาใช้ในการคำนวณต่างๆนะครับ แล้วก็สำคัญมากที่เปลี่ยนสำหรับตัวเวอร์ชัน2022 เนี่ยคือใน process ของการexecution order นะครับ ก็คือในการส่งคำสั่งเนี่ยถ้าใครที่ใช้เวอร์ชันเดิมเนี่ยก็จะเห็นว่า เอ้ยมันมีปัญหานิดนึงเวลาเราส่งคำสั่ง บางทีมันมี error list index error บ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ก็คือพอดีกับที่ CCXT เขามีอัปเดตมาด้วย มันก็สะดวกกับเราหน่อยตรงที่ว่าเราสามารถมา edit แก้ไขอะไรหลาย ๆ อย่างได้นะครับ ก็อย่างที่บอกคงไม่ได้อธิบายละเอียดนะครับ ก็คือ เดี๋ยวใครที่แกะใครที่เรียนในคอร์สอยู่แล้วหรือว่าสามารถแกะได้ก็ลองไปแกะดูนะครับว่าเราใช้วิธีการยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวผมก็คงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงมาอธิบายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็พื้นที่เพิ่มมาก็จะมีไฟล์ requirement text ก็คือจะใส่ตัวโมดูลแล้วก็ตัวแพ็กเกจที่ต้องใช้นะครับ เวลาเรา pip install สามารถใช้ pip install requirement ได้เลย ก็ง่ายขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะมี patch log ก็คืออ่ะเวลาผมมีอัปเดตอะไร ผมก็จะเอามาเพิ่มในนี้ว่าผมอัปเดตอะไรไปบ้างนะครับ โอเค ทีนี้มาที่ไฟล์ main นะครับ ก็อย่างที่บอกครับจริงๆ หลักการทำงานของบอทยังเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเรามาแก้ไขส่วนที่มีบั๊กแล้วก็การแยกไฟล์เป็นโมดูลโมดูลแบบนี้คือสำหรับคนที่อยากเอาไปพัฒนาต่อก็จะค่อนข้างง่าย เพราะว่าเราแยกมาให้แล้วอ่ะถ้าคุณอยากไปปรับในเรื่องของการพัฒนาการส่งคำสั่งเนี่ย คุณก็ไปแก้ที่ไฟล์ trading ถูกป่ะครับอยากพัฒนาเรื่อง database ก็เอามา edit ที่ไฟล์ database ได้เลย ในขณะที่loop การทำงานเนี่ยยังเหมือนเดิม ก็คือก็เดี๋ยวมาดูทีละอันนะครับ ก็คือเรียก trading setting ต่างๆ นะครับ พวก bot name pair asset name เรียกทุกอย่างออกมา แล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของ order type อะไรก็มาเปลี่ยนได้นะครับว่าจะเป็น post only ไหม เป็น maker หรือ taker อะไรก็ว่าไป order limit ก็จะมีเป็น order type ก็จะมี limit market อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวบางส่วนจะข้ามไป อ่ะ ตรงนี้ก็คือเนี่ยครับ ก็คือที่เพิ่มมาก็คือจะเป็น database log time แล้วก็ bot start อะไรก็ว่าไป ทีนี้ในการ loop พอ loop มาปุ๊บมันก็จะเริ่มเช็ค ส่วนที่เพิ่มมาก็จะมีตรงนี้ครับ มีเช็คก่อนเลยว่า เอ้ย มีเงินพอไหม บางคนแบบรันไปแล้วเจอ error เอ้ย แบบมา มันจะเป็น error reference before assignment นะครับ ก็คือแบบมันยังพอมันเรียก cash ไม่เจอ cash ก็เลยไม่มีค่านะไม่ตัวแปร cash ก็เลยหาไม่เจอนะครับ ผมก็เลยเพิ่มตรงนี้ไปให้ว่า เอ้ย ถ้าเกิดแบบ cash ไม่มีเนี่ย ก็คือให้บอกว่าเลย cash not enough นะครับ ผมก็ตั้งขั้นต่ำไว้ 0.1 ถ้าเกิดอยากไปปรับให้ต่ำกว่านี้หรือว่ายังไงก็ไปปรับได้นะครับ ซึ่งจริงๆไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ <laughs> โอเค ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกข้อมูล wallet cash มา แล้วก็เอามาคำนวณเพื่อที่จะเทรดแบบ fix value เหมือนเดิม ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ คือloop ก็จะ loop ไปเรื่อยๆ คือพยายามจะ rebalance ให้มันเป็นค่าที่เรา fix ไว้ ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับ ก็คือปรับข้อความนิดหน่อยให้มันตรงถูกต้องแล้วก็เพิ่ม log มา เดี๋ยวผมพาไปดูตัว log ข้างล่างอ๋อแล้วก็อยากชวนดูตรงนี้เนี่ยครับ คือเราก็จะใช้วิธีเรียกจากโมดูลออกมาในการส่งคำสั่งต่างๆนะครับ จะเห็นว่าถ้าเกิดไอ้คำฟังก์ชันเนี้ยมันอยู่ในโมดูล trading เนี่ยมันก็จะต้องเรียกจากโมดูล trading มาอะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับคือผมตั้งใจทำไว้แบบเนี้ยเพื่อที่อะไรเพื่อที่ว่าบางคนอยากพัฒนาต่อเอ้ยแบบ process ที่ผมทำมันยังไม่ถูกใจ อยากจะปรับให้ละเอียดกว่านี้ หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรยังไง ก็มันก็จะง่ายขึ้นค่อนข้างพอสมควร ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็ สามารถดูวิดีโอเก่าๆได้เลย ส่วนคนที่ลงคอร์สตัวปี 2022 เนี่ย ก็เดี๋ยวผมก็จะอธิบายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปดูของตัว exception ที่เพิ่มมาก็คือ แทนที่ผมจะคือบาง exception เราไม่ต้องการรู้อะนะครับ คือไม่ใช่ไม่ต้องการรู้ คือเราก็สามารถดูได้ว่ามัน error เพราะอะไรนะครับ แต่อย่างอันเนี้ยบางทีถ้า error แล้วบอทมันไม่หยุดมันก็ลำบาก ผมก็เลยเลือก error มาที่ถ้าเกิดเจอแล้วบอทจะหยุดก็คือ permission error ก็คือเฮ้ยคุณกรอก something ไม่ถูกกรอกแบบเขาเรียกอะไรอะกรอกพวก API key secret key sub account ไม่ถูกไม่ตรงอะไรเงี้ยนะครับ คือมันก็จะเป็น permission deny แล้วมันก็จะมีบอกว่า bot stop due to credential error อะไรเงี้ยนะครับ หรือถ้าเกิดแบบเราใส่ pair ไม่ถูก ใส่ pair ไม่ถูกหา pair ไม่เจอ มันก็จะบอกว่าbot stop due to pair error ก็คือใส่คู่ pair ไม่ถูก บางคนพิมพ์ตกพิมพ์ผิดอะไรเงี้ยนะครับ บอทมันก็จะหยุดการทำงานไป แล้วก็จะ log ไว้ให้เราดูว่า เอ้ย ตอนไหนมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง ส่วนที่เหลือสมมุติถ้าใครเจอ error อะไรจะมาเพิ่ม log ก็สามารถมาเพิ่ม if ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จบแล้วครับสำหรับบอทตัวใหม่ก็คือก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเอา step ง่ายๆ สรุปก็คือปรับแค่ config ว่าอยากให้มัน rebalance ทุกเท่าไหร่ แล้วก็อยากให้ rebalance เป็นเท่าไหร่ แล้วก็มาดูที่ไฟล์ main ว่าอยากให้มัน rebalance ทุกๆกี่นาทีตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองสำหรับคนที่แบบไม่ต้องการที่จะไปปรับอะไรมากมายก็ปรับแค่นี้นะครับ ก็โอเคครับ แล้วเดี๋ยวสำหรับตัวอื่นๆก็เดี๋ยวผมทยอยอัพโหลดวิดีโอให้เรื่อยๆนะคะว่าแต่ละตัวมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง ก็สำหรับตัว Spot Rebalance Spot ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ